วิโยอนุตตังปุญญะเตตังโกสาสติเทยธัมมายะสังฆาที่จะเป็นเจโรคะเสสัทธัมมะโสสุปฏิปาฏิโก ธรรมมาวาราสัญญาเรียดิโรวันธรรมะนันธรรมญาณขันติสุธรรมสรรพโยสัพพานันสารนันคีมารุตัมตัตถิญาลุสัตติท่า